พี่แป๊กจ๋า
อืม
โกบอกว่า
คันเดียวในประเทศไทยนะครับเนี่ยรถตู้โฟล์คไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก แอล เอ็กซ์ Mode มารีวิวให้ฟรีๆแหละไม่มีหรอก ID BUZZ นะครับพังก็ไม่ได้แล้วเนี่ยแต่ว่าผมชอบมันมันน่ารักมากมันเหมือนชอบส่วนตัวดูดีน่ารักจริงเลย โอ้เราเปิดได้เนี่ยเขาให้เราดูไหมให้เราดูด้วยนี่นี่นี่ โอ้โห สวยงามมาก โอ้ยกว้างขวางน่าใช้มาน่ารักอ่ะดูดิ โฟเขาชอบมีกิมมิกอะไรแบบนี้ดู ราคาเท่าไหร่วะเนี่ยยังไม่ได้ถามเขาเลยเอาเป็นเบาะผ้าว่ะแต่โอเคมันหนังหนังสลับผ้า ห้าที่นั่งเนาะ ไฟฟ้าล้วนเนาะไฟฟ้าล้วนดูดูจอดูจอโอ้โห ฟังก์ชันอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ปุ่มสตาร์ทที่หน้าจอเป็นเกียร์เกียร์อยู่ตรงนี้นะเกียร์เกียร์เกียร์ กระดกดึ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 กตรงนี้ น่ารักน่ารักน่ารักตรงนี้ นี่มือเปิดอืม อันนี้เป็นไฟฟ้าหรือเปล่า เป็นโยกมือนะฮะยังไม่ไฟฟ้าหรือมันไฟฟ้าแล้วมันไม่มีไฟก็ไม่รู้นะ น่าจะไม่ใช่ไฟฟ้า น่ารักจังเลย เฮ้ย ราคามาแล้วครับแอบถามมาสี่เจ็ดเก้านะครับแล้วก็วิ่งได้สี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็ดอกจันด้วยนะครับ ก็ถือว่าน่ารักแล้วก็ราคาราคานี้สำหรับรถนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามันก็ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงหรอกนะ ก็ไม่ได้ต่างจาก ชาวพวกนี้ทั้งหลายแต่ว่าวิ่งได้สี่ร้อยโลก็ถือว่าโอเคแล้วใช้งานทั่วไปได้ดีเลยครับ